ท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ของสถาบันคัสเม้นะคะและวันนี้นะคะตามนัดเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของตำราจากอาจารย์ดำริดวงนภาที่ได้พาดหัวเอาไว้ในช่วงบ่ายนะคะในวันนี้เราจะมาคุยกันในชื่อหนังสือที่มีชื่อว่าการวางแผนและบริหารแวดบรู้ซึง้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไรโดยท่านอาจารย์ดำริดวงนภาค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะได้ถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินพับลิชชิ่งนะคะแล้วก็ Marketing Guru Association ค่ะในตอนนี้อ,อนจะหรือดิฉันนางสาวรัพิดารงนภาท,ที่จะเป็นตัวแทนในการพูดพอดแคสต์ในคืนนี้นะคะจะขออนุญ,ญาตพูดคร่าวๆเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะไปที่ EP M แรกกันเลยนะคะในส่วนของตำราเล่มนี้ ่นอาจารย์ดำริอุภามีความตั้งใจให้ทุกท่านได้ทราบถึงวิธีการวางแผนและการบริหารแวตนั่นเองค่ะโดยทฤษฎีภาษีอากรหรือแวตเนี่ยโดยทั่วไปมันจะเป็นภาษีทางอ้อมนะคะไม่ใช่ต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการยกเว้นแต่ว่าในกรณีที่มีการปฏิบัติผิดพลาดค่ะซึ่งจะทำให้แหวดเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้แต่เราก็มีข้อที่ต้องระวังก็คือ แวตเป็นค่าใช้จ่ายที่ห้ามนำไปใช้หักในการคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะซึ่งมันจะมีผลทำให้กำไรสุทธิสูงขึ้นกิจการก็จะต้องเสียภาษีมากขึ้นเพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มน,นี้ที่มีชื่อว่าการวางแผนและบริหารแหวตอย่างรู้ทันจึงได้ทำการรวบรวมหลักกฎหมายสำคัญที่เป็นแก่นความรู้ของระบบแวดที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานค่ะ ในงันที่จะป้องกันและลดข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นโดยมีความมุ่งหมายที่สำคัญในการเขียนหนังสือเล่มนี้ดังต่อไปนี้อย่างน้อย3ข้อนะคะข้อแรกก็คือสามารถใช้เป็นคู่มือและอ้างอิงในการปฏิบัติงานในระบบแวดได้ข้อที่2สามารถใช้ตรวจประเมินการปฏิบัติงานในระบบแวดของกิจการด้วยตนเองได้และข้อที่สาก็คือสามารถใช้ทดสอบความรู้เรื่องแวดข,ของท่านเองได้ ทั้งก่อนและหลังการอ่านนั่นเองค่ะคราวนี้นะคะเราจะไปในส่วนของเนื้อหาด้านในกันแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือเราจะมาโู่ในส่วนของบทที่1กันนะคะบทที่1จะมีชื่อว่ารู้ทันแนวคิดและปร ah ัชญาของแวดค่ะซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะมาที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะความสำเร็จในการวางแผนภาษีมูลค่าพเพิ่ม หลักการทั่วไปในการวางแผนภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีประเภทใดก็ตามที่เป็นที่ยอมรับกันในกลุ่มนักบริหารภาษีส่วนใหญ่แล้วเกี่ยวข้องกับการวางแผนจัดการด้านทรัพย์สินการวางแผนการลงทุนการวางแผนด้านรายรับและวางแผนปลายจา่ายรวมถึงการวางแผนต้นทุนและกำไรส่วนวิธีปฏิบัติในการวางแผนในปัจจุบัน ในสถานการณ์ที่ปัจจัยสูงวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมกฎหมายและการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนักวางแผนหรือนักบริหารภาษีจะรู้เฉพาะหน้ากฎหมายภาษีที่เกิดข้อ้องเองอย่างเดียวย้อนให้ทีมบริหารไปแล้วนะผู้วางแผนจำเป็นต้องรู้หน้าของกฎหมายบัญชีด้วยวกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องด้วยรวมถึงการบริหารและนโยบายภาษีนั้นประกอบด้วยและความสั ปมวจัการนำเข้าเราปัจุ้บันระครหลังจากมูลนิธิปัจจการนำเข้านี้จะมีการพิจารณา้นอค่ะทนี้ก็จะเป็นหัวข้อนะคะในส่วนของบทแรกนะคะซึ่งเป็นคํารรณำบทแรกนะคะคราวนี้ก็จมาขั้นตอนนะคะในเรื่องของกาเนาลคราเพในประเทศไทยค่ะการเนอภาีค่าเิปะเทศทยในปีาสองพันห้าร้อยสเ็ด ใช้ครั้งแรกในโลกโดยประเทศฝรั่งเศสนะคะซึ่งถือเป็นบิดาหแห่งระบบภาษีมูลค่าพเพิ่มหลังจากนั้นถัดมาก็ได้แพร่หลายไปทั่วยุโรปและอฟริกาใต้ในทวีปเอเชียเกาหลีใต,ต้เป็นประเทศแรกที่ได้ใช้ระบบภาษีมูลค่าพเพิ่มในปีพุทธศักราช2520สำหรับประเทศไทยรัฐบาลได้นำระบบะภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้บังคับเมื่อวันที่1มกราคม2535 ก็แสดงว่าไม่นานมานี้เองนะคะนับได้ว่าเป็นการปฏิวัติการจัดเก็บภาษีทางอ้อมของไทยครั้งใหญ่ผู้เขียนหรือท่านอาจารย์นันท์ออุมภายังสามารถจำได้ถึงสโลแกนหรือคำขันของกร,รกรมสรรพากรในขณะนั้นก็คือ,าอาภาษีมูลค่าเพิ่มจัดเก็บไม่ซับซ้อนชัดเจนแน่นอนและเป็นธรรมถ้าพิจารณาความายจากคำขัน ก็จะพอมองเห็นถึงวัตถุประสงค์ของการนำภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้ได้พอสมควรแต่ข้อหมายสำคัญที่มีการเขียนไว้เป็นรายลักษณอักษรถึงเหตุผลที่มีการนำภาษีมูลค่าเพิ่มมาใช้จัดเก็บแทนภาษีการค้าก็เพื่อตอบสนองต่อนโยบายการส่งเสริมการส่งออกของไทยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า export-led economy policy ที่กำลังเป็นปอย่างเข้มข้นในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามนับแต่เริ่มใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มจนถึงปัจจุบันการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะจะต้องศึกษาจากประมวลรัษฎากรในวงเล็บก,กฎหมายภาษีในความรับผิดชอบของกรมสรรพากรนั่นเองและรวมถึงระเบียบคำสั่งต่างๆซึ่งเป็นกฎหมายลูกที่นอกจากจะอ่านทําความเข้าใจได้ย,ยากแล้วกฎหมายยังมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วจึงจําเป็นที่ผู้ปฏิบัติ ผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องศึกษาทำความเข้าใจและติดตามความเปลี่ยนแปลงของกฎหมายนี้อย่างต่อเนื่องค่ะคราวนี้จะมาเข้าสู่หัวข้อในเรื่องของรู้จักคำว่าภาษีและประเภทของภาษีกันนะคะสำหรับท่านผู้อา่านผู้ประกอบการหรือผู้ที่กำลังจะเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนในระบบภาษีมูลค่าพเพิ่มที่สนใจใฝ่รู้ในเรื่องของภาษีมูลค่าพเพิ่มและการวางแผนภาษีมูลค่าพเพิ่ม นิยามและคำศัพท์ภาษีที่สำคัญที่ท่านควรต้องรู้และทําความเข้าใจเพื่อเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนภาษีูลค่าเพิ่มต่อไปคือคำว่าภาษีประเภทของภาษีหรือ tax systems และภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เรียกว่า value added tax หัวข้อต่อมาภาษีคืออะไรการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของประชาชน ที่ได้มีบัญญัติไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยุทัศกราช2540หหลักมีอยู่ว่าเมื่อเป็นกฎหมายและกำหนดหน้าที่ไว้ถ้าผู้ใดไม่ปฏิบัติตามก็จะต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายบัญญตัติบุคคลใดจะอ้างเหตุว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อจะได้ไม่ต้องรับโทษนั้นไม่ได้ค่ะนิยามของคำว่าภาษีคือเงินนะคะหรือในวงเล็บคือหรือสิ่งของค่ะที่รัฐบังคับจัดเก็บ จากประชาชนเพื่อนํามาใช้จ่ายในการบริหารและการพัฒนาประเทศอธิบายเพิ่มเติมได้ว่ากรณีที่จะเรียกว่าเป็นภาษีต้องเข้าองค์ประกอบคือ 1. เป็นสิ่งที่รัฐจัดเก็บจะเป็นเงินหรือสิ่งของก็ได้รวมถึงค่าอากรค่าธรรมเนียมวงเล็บหรือชาการใช้แรงงานรับราชการวงเล็บเช่นถูกเกณฑ์ทาหารและสวยวงเล็บที่มีการจัดเก็บในอดีต ที่หมายถึงสิ่งของที่บุคคลบางจำพวกต้องส่งให้รัฐแทนการมาใช้แรงงานซึ่งเป็นคนลับประเภทกับคำว่าสวยที่มีผู้ประก,กอบการบางประเภทต้องสาส่งเป็นรายวันหรือรายเดือนแต่มระมาจะ,จะได้ยิมบางค่ายนั้นก็สุดที่มีบ่อยๆสวยตามเผาในตลาไม่ใช่ภาษีอ้อม ทีมีการฝากกระสือเพื่อถูกจ่ายได้เพราะถูกบงโคดทั้งทางแพ่งคือเสียเงินที่ระดับเงินเพิ่มหรือเรียกว่าเสียเงินและทางโ่างกายาย่างถูกหลับหรือถูกสำคูบค่ะตัวที่สามเงินภาษีที่จัดเก็บได้แล้วนำไปใช้จ่ายในการบริหารและการพัฒนาประเทศเพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนรวมที่เรียกกันว่าเงินงบประมาณแผ่นดินในเชนงระดับประเทศและบริหารกันเองในระดับหนึ่ง หรือผู้นกทารเมืองเป็ที่กระทตากันมากในอดีตนะคะหัวข้อต่อมาเราจะมาพูดกันในเรื่องของประเภทของภาษีหรือที่เรียกว่า tax systems ค่ะเมื่อรู้จักและได้ทราบความหมายของภาษีเป็นเรื่องต้นแล้วสิ่งที่ท่านผู้อ่านจะได้ทราบต่อไปคือประเภทของภาษีเนื่องจากในการวางแผนภาษีไม่ว่าจะเป็นการวางแผนภาษีอะไรก็ตามผู้วางแผนจะเป็นต้องรู้จักประเภทของภาษี เพื่อให้เกิดความเข้าใจและทราบว่าใครเป็นผู้รับภาระหรือเสียภาษีที่แท้จริงนิฉะนั้นการวางแผนก็อาจจะหลงผิดผิดทางผิดเป้าหมายไม่ตรงประเด็นภาษีถ้าแบ่งตามหลักของการถักภาระภาษีวงเล็บหลักนี้ให้พิจารณาดูว่าภาษีตอกอยู่กับใครใครเป็นผู้จ่ายภาษีหลักภาระไปให้บุคคลอื่นได้หรือไม่หรือ ู้่ายภาษีต้องเป็นผู้รับไปเองเต็มๆแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้คือหรือภาษีทางตรงหรือเรียกว่า direct tax เป็นภาษีที่จัดเก็บจากเงินได้เช่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลภาษีทรัพย์สินภาษีมรดกภาษีประเภทนี้ผู้เสียภาษีเป็นผู้รับภาษีด้วยตนเองจริงๆจะผลักไปให้บุคคลอื่นไม่ได้นะคะเช่นมนุษย์เงินเดือนทั้งหลาย ถ้ามีไรายได้หรือเงินเดือนมากจะเสียภาษีมากอัตราภาษีก้าวหน้าค่ะแต่ถ้ามีเงินเดือนน้อยจะเสียภาษีน้อยหรืออาไม่ต้องเสียภาษีเลยก็ได้บริษ,ษัทห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลประกอบกิจการดีมีกําไรสุทธิสูงก็จะเสียภาษีมากภาษีเงินได้นิติบุคคลน,นี้ผู้ประกอบการต้องไม่ลืมหรือควรทราบไว้ว่ารกรมสรรพากรผู้ควบคุมการบังคับใช้กฎหมายถือว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามนะคะ คือห้ามนำภาษีที่ต้องชำระนำไปเป็นรายจ่ายของกิจาการในการคำนวณกำไรขาดทุนสุทธิเพื่อการเสียภาษีของกิจาการสรุปว่ากิจาการต้องรับภาษีนิติบุคคลไว้เองค่ะจะนำไปหักเป็นรายจ่ายเพื่อให้เสียภาษีน้อยลงไม่ได้ในภาษานักบ,บัญชีเรียกกันว่าเป็นค่าใช้จ่ายในทางบัญชีของกิจาการแต่ห้ามนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในทางภาษีตัวอย่างเช่น เมื่อกิจาการปิดบัญชีประจำปีมีกำไรสุทธิเวลาจะทำการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลกิจาการต้องทำการบวกกลับค่าภาษีในงบกำไรขาดทุนทำให้มีกำไรสูงขึ้นถึงตอนนี้ท่านผู้ประกอบการก็คงจะเห็นด้วยว่าหลักการของภาษีเงินได้นิติบุคคลนั้นสอดคล้องกับหลักการของการผลักภาระภาษีจริงๆเพราะภาษีเงินได้นิติบุคคลคือภาษีทางตรงนั่นเองค่ะข้อที่2 ภาษีทางอ้อมหรือที่เรียกว่า indirect tax เป็นภาษีที่เก็บจากการบริโภคหรือเก็บจากการใช้จ่ายเช่นภาษีการค้าที่เคยใช้กันแต่เดิมภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรภาษีประเภทนี้ผู้รับภารับภาษีได้แก่ผู้บริโภคหรือผู้ใช้จ่ายผู้ที่บริโภคมากหรือใช้จ่ายมากก็จะเสียภาษีมากถ้าบริโภคน้อยใช้จ่ายน้อยก็จะเสียภาษีน้อย ภาษีทางอ้อมนี้ผู้เสียภาษีหรือผู้ประกอบการสามารถผลักภาระภาษีให้กับบุคคลอื่นหรือผู้บริโภคได้ค่ะเช่นภาษีมูลค่าเพิ่มในปัจจุบันผู้ประกอบการจดทะเบียนบางท่านอาจจะยังมีความรู้สึกว่าตนเป็นผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรืออาจจะทําเป็นแกล้งไม่รู้เพราะเหตุที่ยังต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มให้กรมสมรการแทบทุกเดือนทําให้มีการวางแผนที่จะประหยัดหรือหลีกเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่ม วงเล็บต้องการจะเสียน้อยหรือไม่ต้องเสียซึ่งเป็นความคิดและการกระทําที่อยู่นอกกรอบของการวางแผนภาษีนะคะเราผิดกฎหมายเสี่ยงต่อการถูกจับได้และเสี่ยงต่อการถูกลงโทษทางกฎหมายทั้งทาง,ทางแพ่งและทางอาญาค่ะเช่นกรณีมีการใช้ใบกํากับภาษีปลอมเพื่อน,นํามาลดยอดภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชําระทําให้มีการจ่ายภาษีน้อยลง่อคคาถามที่ว่าแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ขอตอบยืนยันตรงนี้อีกครั้งว่าผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มที่แท้จริงคือผู้บริโภคนะคะมีใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนแต่อย่างใดค่ะหัวข้อต่อมาภาษีมูลค่าเพิ่มวงเล็บ value added tax คืออะไรรู้จักคำว่าภาษีและประเภทของภาษีกันแล้วต่อไปผู้เขียนจะเริ่มนำเข้าสู่เรื่องที่เป็นหัวข้อหลักของหนังสือน,นี้คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ความหมายของภาษีมูลค่าเพิ่มมาจากคำสองคำคือคำว่ามูลค่าเพิ่ม value added หมายความว่ามูลค่าของส่วนนี้เพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นตอนของการผลิตการขายสินค้าหรือบริการเมื่อนำมารวมกับคำว่าภาษีหรือ tax จึงเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือที่เรียกว่า value added tax หมายถึงภาษีที่จัดเก็บจากมูลค่าส่วนที่เพิ่มขึ้นของสินค้าหรือบริการในแต่ละขั้น ของการผลิตการจำหน่ายสินค้าหรือการให้บริการใดๆท่านผู้อ่านหรือท่านผู้ประกอบการอ่านคำนิยามแล้วอาจจะยังงงไม่ค่อยจะรู้เรื่องเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นขอให้ดูที่มาของสมการการคำนวณะสิทธาภาเพิ่มต่อไปนี้ค่ะหัวข้อต่อมาที่มาของสมการ P A T หรือ P L T a S, S หรือมัน มูลค่าามูคาราคาซืยมูลค่าเพิ่มบาทมูลค่าราา,า,า้าราาา500บาทลบด้วยมูลค่าราคาซื้อสามบาทพอ,อหักลบกันแล้วก็จะเหลือมูลค่าเพิ่มสองบาทนั่นเองหลังจากนั้นคูณด้วยอัตราภาษี tax ที่เ็ดเ์เซ็น สมการต่อมามูลค่าเพิ่ม200บาทคูณ tax 7%จะเท่ากับมูลค่าราคาขาย500บาทคูณ tax 7%ลบด้วยมูลค่าราคาซื้อ300บาทคูณ tax 7%นะคะนั่นก็หมายความว่าผลลัพธ์ออกมาที่ได้คือมูลค่าเพิ่ม200บาทคูณ tax 7%ผลลัพธ์คือ14บาท ซึ่งมาจากมูลค่าราคาขาย500บาทคูณ t ท x 7%เท่ากับ35บาทลบด้วยมูลค่าราคาซื้อ300บาทคูณ t ท็7%ได้21บาท35บาทลบ21บาทก็จะเหลือ14บบาทซึ่งจะเป็นมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นสูตรการคำนวณคือภาษีขายลบภาษีซื้อเท่ากับ ภาษีเหเหมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะหรือพูดในทางกลับกันก <as> ็ค <hatten> ือภาษีม <today> ูล uh, ค่าเพิ่มมาจากภาษีขายหักด้วยภาษีซื้อค่ะภาษีขายคือภาษีที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนเรียกเก็บหรือพึงเรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการเมื่อมีการขายสินค้าหรือรับค่าบริการภาษีซื้อคือภาษีที่ผู้ประกอบการจดทะเบียนได้จ่ายให้กับผู้ขายสินค้าหรือผู้ให้บริการ เมื่อซื้อสินค้าหรือชําระค่าบริการเพื่อใช้ในการประกอบกิจการของตนรวมถึงการซื้อสินค้าประเภททุนเช่นเครื่องจกักรเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆด้วยดังได้กล่าวไว้ในเรื่องของประเภทภาษีแล้วว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีทางอ้อมที่ผู้บริโภคเป็นผู้รับภาระภาษีหรือเสียภาษีมิใช่ผู้ประกอบการแต่อย่างใดผู้ประกอบการต้องทำหน้าที่นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มออกกรมสรรพากร กรณีที่ในเดือนภาษีเก็บภาษีขายได้มากกว่าภาษีซื้อส่วนในกรณีที่มีการจ่ายภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายที่เก็บในเดือนภาษีผู้ประกอบการต้องขอคืนหรือขอเครดิตภาษีจากกรมสรรพากรและคํานวณการคํานวณและยื่นแบบมูลค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนี้ยื่นด้วยแบบพพ30จะต้องยื่นแบบทุกเดือนไม่ว่าจะมีรายได้หรือไม่ก็ตามนะคะซึ่งภาษากฎหมายเรียกว่า ยื่นเป็นใบเดือนภาษีโดยยื่นแบบไม่เกินวันที่15ของเดือนถัดไปนะสำนักงานกรมสรรพากรพื้นที่สาขาที่สถานประกอบการตั้งอยู่หรือยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์กรมสรรพากรผู้เขียนขออธิบายเพิ่มเติมขอให้ดูสูตรการคำนวณภาษีมูลค่าพเพิ่มประกอบด้วยกรณีที่ในเดือนภาษีมีภาษีขายที่เรียกเก็บมามากกว่าภาษีซื้อที่จ่ายออกไปผลต่างของการคำนวณภาษีมูลค่าพเพิ่ม จะมีค่าเป็นบวกผู้ประกอบการจะต้องนำภาษีมูลค่าเพิ่มไปส่งกรมสรรพากรตรงกันข้ามถ้าในเดือนภาษีมีภาษีขายที่เรียกเก็บมาน้อยกว่าภาษีซื้อที่จ่ายออกไปผลต่างการคำนวณจะมีค่าเป็นลบผู้ประกอบการมีสิทธิขอคืนภาษีนะคะหรือขอใช้เป็นเครดิตภาษีได้นำไปหักออกจากภาษีขายในเดือนถัดไปได้การเสียภาษีและการคำนวณภาษีในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนี้ ระบบทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยอาศัยกลไกของการทำงานที่เรียกว่าใบกำกับภาษีซึ่งจะได้กล่าวต่อไปในหัวข้อของการวางแผนใบกำกับภาษีค่ะในวันนี้นะคะก็จะเป็น EP แรกนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะในส่วนของเบื้องต้นในเรื่องของภาษีนะคะในเรื่องของแนวคิดและปรัชญาของแหวดหรือภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็มีของแถมออกมาตามมาก็คือในเรื่องของประเภทของภาษีนะคะ tax systems นะคะซึ่งเราได้ทราบกันแล้วว่า tax systems เนี่ยเขาประกอบไปด้วยภาษีทางตรงหรือ direct tax นะคะและภาษีทางอ้อมหรือ indirect tax นะคะและเนื้อหาต่อมาที่เราพูดคุยกันในคืนนี้ก็คือในเรื่องของภาษีมูลค่าพเพิ่มหรือ value added tax คืออะไรนะคะรวมถึงสมการของ value added tax ด้วยนะคะและสรุปใจความในคืนนี้ก็คือถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะคะแล้วเราทราบว่ากรณีถ้าเรามีในเดือนภาษีมีภาษีขายนะคะน้อยกว่าภาษีซื้อก็หมายความว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อหักลบออกมาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดลบได้นะคะก็หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลลัพธ์ออกมาภาษีมูลค่าเพิ่มของเราติดลบเราก็มีสิทธิที่จะไป ขอ,อคืนภาษีได้นะคะแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าเกิดว่าภาษีขายในเดือนภาษีใ,ใดๆนะคะมากกว่าภาษีซื้อเมื่อหักลบมาแล้วนะคะเป็นบวกนะคะภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นบวกเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปชำระภาษีนั่นเองค่ะคืนนี้ก็จะเป็นเนื้อหาในส่วนของการวางแผนและบริาหารแวดู้ซึ้งรู้ทันเพื่อสร้างกำไรใน EP แรกนะคะ แล้ว EP ีต่อมานะคะเราจะมาชวนคุยกันต่อในเรื่องราวของหลักการสำคัญนะคะหลักการสำคัญของแหวนนะคะหรือภาษีมูลค่าพเพิ่ม,ไ,มได้รวมถึงแนวคิดของธุรกิจก่อนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าพเพิ่มด้วยค่ะก็มาฟังพอดแคสต์ของสถาบันคัสเม่ใน EP ีต่อไปนะคะแล้วพบกันใหม่ในอีีหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ